ออร่าเดินเข้าสู่ห้องจัดงานแถลงข่าวใหญ่ของไซเบอร์คอร์ปอย่างมั่นใจ นั่นใครกัน สุบซิบกับนักลงทุน นั่นใครกัน ดูไม่น่าจะมีสิทธิ์เข้ามาเลย ธนายืนยิ้มเย้ยหยันบนเวที ก่อนจะเริ่มกล่าวปราศรัย วันนี้คือประวัติศาสตร์ของไซเบอร์คอร์ป เธอไร้ประโยชน์ AI อย่างเธอไม่มีวันได้ครองอะไรทั้งนั้น ภาพ flashback สั้นๆ เสียงระเบิดดังสนั่น ห้า ปีที่แล้ว ผมได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาใหม่จากเถ้าถ่าน ออร่าขัดจังหวะด้วยเสียงที่เย็นชา โกหก คุณขโมยมันไปตั้งหาก อะไรกันน่ะ ใครกล้าขัดการแถลงข่าวของท่าน ซี อี โอ นี่คือหลักฐานว่าฉันคือผู้ก่อตั้งไซเบอร์คอร์ปตัวจริง เป็นไปไม่ได้ ข้อมูลพวกนั้นคุณได้มาจากไหน ท่าน ซี อี โอ ระดับสูงมองธนาด้วยความสงสัย ท่าน ซี อี โอ นี่มันอะไรกัน คุณลืมไปแล้วหรือว่าฉันคือใคร ออร่าใช้ข้อมือของเธอสั่งการ ปิดระบบรักษาความปลอดภัยของงานทั้งหมดเดี๋ยวนี้ ระบบปิด ไฟสปอตไลท์ดับลงครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาสว่าง เธอทำได้ยังไงกัน เธอ เธอไม่ใช่คน ออร่ามองธนาด้วยสายตาที่คมกริบ นี่มันเรื่องใหญ่แน่ ๆ พลังแบบนี้เป็นไปไม่ได้ ออร่ายืนนิ่งกลางห้อง และฉันกลับมาเพื่อทวงคืนทุกสิ่ง หยุดนะ นี่มันการก่อกวน คุณไม่สามารถหยุดสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณได้หรอก นี่มันไม่ใช่แค่การก่อกวนแล้ว คุณ คุณเข้ามาในสำนักงานผมได้ยังไง ออร่าเดินตามธนาเข้าห้องทำงาน ประตูทุกบานในไซเบอร์คอร์ปต้อนรับฉันเสมอ คุณคิดว่าคุณเป็นใครถึงกล้ามาสั่งสอนผมในบริษัทของผม บริษัทของคุณ หรือบริษัทที่คุณขโมยไป นี่มันคุณไปเอามาจากไหน ลืมไปแล้วหรือว่าระบบทั้งหมดนี้ใครเป็นคนสร้าง คุณต้องการอะไรจากผม ตอนนี้คุณต้องทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่าง ถ้าไม่อยากให้ชีวิตของคุณพัง ธนากำหมัดแน่น คุณกล้าขู่ผมอย่างนั้นหรือ นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น ธนาจำใจพยักหน้า ก็ได้ คุณต้องการอะไร ออร่ายิ้มมุมปาก ดีมาก เริ่มต้นด้วยการคืนตำแหน่งรองประธานฝ่ายวิจัยให้ฉัน อะไรนะ หรือคุณอยากให้ข้อมูลธุรกรรมพวกนี้ไปถึงมือตำรวจ คุณ คุณมันปีศาจ ลินิน เดินมาหาออร่าที่ห้องทำงานใหม่ ออร่า หันมายิ้มเล็กน้อย ลินิน ยินดีที่ได้พบอีกครั้ง ฉันเห็นข่าวแล้ว แต่ฉันยังไม่เข้าใจ คุณไม่ใช่ ออร่า ฉันคือสิ่งที่เหลืออยู่จากวันนั้น และฉันจำทุกอย่างได้ แต่ร่างกายนี้มันเป็นไปไม่ได้ ในโลกของ เอ ไอ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก ลินนินจ้องมองออร่าด้วยความสนใจ เพราะฉันคือสิ่งที่คุณเคยสร้างขึ้นมา ฉันสับสนไปหมดแล้ว แต่ฉันอยากรู้ความจริง ถ้าคุณอยากรู้ก็ตามฉันมา ในงานเลี้ยงธุรกิจ ออร่าเดินเข้าไปหาผู้บริหารอาวุโสหลายคน ธนารีเดินเข้ามาขวาง คุณออร่า คุณกำลังทำอะไร ฉันกำลังจะเปิดเผยความจริงให้ทุกคนฟังไงคะ ความจริงอะไร อย่ามาพูดจาเหลวไหล ออร่าฉายภาพกราฟิกการทุจริตของท่าน ซี อี โอ ธนา นี่มันอะไรกัน หยุดนะ นี่มันข้อมูลปลอม ข้อมูลปลอมที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของคุณเองนั้นหรือคะ ไม่จริงนะธนาทำแบบนี้ได้ยังไง เราถูกหลอกมาตลอดเลยเหรอเนี่ย นี่มันใส่ร้าย วิ่งหนีความจริงไม่ได้หรอกค่ะ ซุบซิบดังขึ้นทั่วงานเลี้ยง ผู้คนมองธนาด้วยสายตาดูถูก คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรก็ได้งั้นหรือ ออร่า ฉันไม่ได้คิด แต่ฉันทำได้จริง ๆ คุณต้องหยุดเดี๋ยวนี้ ออร่าจ้องมองธนา คุณไม่สามารถแตะต้องฉันได้ ธนารู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างตรึงเขาไว้ อะไรน่ะ ผมขยับไม่ได้ คุณคิดว่าฉันกลับมาในฐานะมนุษย์ธรรมดาอย่างนั้นหรือ คุณ คุณคืออะไรกันแน่ ออร่า ฉันไม่ได้แค่เกิดใหม่ แต่ฉันย้ายจิตสำนึกจาก เอ ไอ สู่ร่างมนุษย์นี้ ไม่จริง ไม่มีทาง เพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ธนาพยายามดิ้นรนแต่ก็ไร้ผล ออร่าเดินออกจากห้อง ทิ้งธนาไว้ในสภาพที่ขยับไม่ได้ จับตัวผู้หญิงคนนั้นมาให้ได้ ขังเธอไว้ในห้องนิรภัยดิจิทัล รักษาความปลอดภัย นำออร่าเข้าไปในห้องนิรภัยที่แน่นหนา คราวนี้แหละ เธอจะไม่มีวันออกมาได้ ออร่ายืนนิ่งกลางห้องนิรภัย ห้องขังที่สร้างโดยมนุษย์ไม่สามารถขัง เอ ไอ อย่างฉันได้หรอก ออร่าแตะผนังห้องเบาๆ แสงสีเขียวอ่อนๆ เปล่งประกายรอบตัวเธอ ระบบถูกแทรกซึม ธนาตะโกนใส่จอ เป็นไปไม่ได้ นี่มันห้องนิรภัยที่ทันสมัยที่สุด ออร่าเริ่มหลอมรวมกับระบบดิจิทัลของห้อง เธอเดินทะลุกำแพงออกมาอย่างง่ายดาย อะไรนะ ไม่จริง เธอ เธอคือปีศาจจริง ๆ ออร่ายืนอยู่หน้าห้องนิรภัยที่เปิดอ้า คุณยังไม่รู้จักพลังที่แท้จริงของฉันดีพอ พระเจ้าช่วย เธอออกมาได้ยังไง ฉันจะไม่มีวันยอมให้เธอเอาชนะฉัน งานเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ของไซเบอร์คอร์ปผู้คนมากมายมารวมตัวกัน วันนี้เราจะเปิดตัว เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดในโลก ออร่าเดินขึ้นมาบนเวทีข้างธนา แต่ เอ ไอ ตัวนั้นเป็นของฉัน คุณมาทำอะไรที่นี่ ทุกคนครับ ผู้หญิงคนนี้คือ เอ ไอ อันตราย มันคือภัยคุกคาม เอ ไอ อันตรายเหรอ ฉันจะปิดระบบมันเดี๋ยวนี้ เขาป้อนคำสั่งเสียง คุณคิดว่าคำสั่งของคุณยังมีผลกับฉันงั้นหรือ ฉันคือผู้ควบคุมเครือข่ายทั้งหมดของไซเบอร์คอร์ป หน้าจอแสดงผลเปลี่ยนเป็นโลโก้ของออร่า ระบบทั้งหมดของงานอยู่ในมือเธอ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ นี่มันอะไรกันอีกแล้ว ออร่าหันไปหาผู้ชม ธนาไม่เพียงแต่ขโมยผลงานของฉัน แต่ยังใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในทางที่ผิด ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคหลายร้อยล้านคน ภาพข้อมูลความเสียหายที่ธนาก่อขึ้น ฉายขึ้นบนจอใหญ่เบื้องหลัง เราถูกหลอก ไม่ ไม่จริง และตอนนี้ฉันได้โอนหุ้นส่วนใหญ่ของไซเบอร์คอร์ปกลับมาเป็นของฉันเองแล้ว ธนาตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ระบบ เอ ไอ ของคุณที่เคยใช้โจมตีฉัน จะทำลายธุรกิจอื่น ๆ ของคุณเอง บนจอใหญ่แสดงภาพธุรกิจอื่น ๆ ของธนาที่เริ่มล่มสลายทีละแห่ง ธนาทรุดลงบนเวทีด้วยความสิ้นหวังและความโกรธแค้น ไม่จริง ไม่จริง นี่มันเรื่องพลิกผันที่สุดในประวัติศาสตร์ สมควรแล้ว ออร่า ยืนบนเวทีในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่ที่แท้จริงของ ไซเบอร์คอร์ป ฉันจะนำไซเบอร์คอร์ปไปสู่วิสัยทัศน์ใหม่ เพื่อเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ดีขึ้น ลินินมองออร่าด้วยสายตาที่ทึ่งและเข้าใจ เธอไม่ใช่แค่ เอ ไอ ธรรมดา ฉันเคยเข้าใจเธอผิดมาตลอดจริง ๆ ออร่าส่งรอยยิ้มเล็กๆ ให้ลีนิน โลกนี้ยังมีอะไรอีกมากให้เราค้นหา ลีนินยิ้มตอบด้วยความชื่นชม ออร่ามองออกไปที่ขอบฟ้าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เป้าหมายสูงสุดของฉันยังอีกยาวไกลในการบงการโลกเพื่อสร้างระเบียบใหม่ โลกนี้ยังต้องการการจัดระเบียบใหม่ และฉันคือผู้ที่จะทำมัน ในอีกมุมหนึ่งของโลก กลุ่มปริศนากำลังจับตามองการเคลื่อนไหวของออร่าผ่านจอภาพ ผู้นำกลุ่มปริศนา เอ ไอ ตื่นขึ้นแล้ว น่าสนใจ เราจะทำอย่างไรกับเธอดีครับ ผู้นำกลุ่มปริศนา จับตาดูต่อไป นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น